โอ้คำว่าแหมนยังมะขามป้อม เนี่ยต้นมะขามป้อมทั้งนั้นเลยนี่แหมนกินได้เลยนี่
อะไรคือแมน
แหมนคือแหมน
เขาเรียกว่าหมิ่น หมิ่นกินสิว่าแมนกินคืออะไร
แหมนบ้านฉันแหมนกิน
โอ้ยภาษาบ้านนอก
<laughs>
เฮ้ยสั่งว่าอยากอายบอกแมนพะนะเเกิดมาศาสตร์นี่มันจะเคยได้ยินคำว่าแมนนี่หรอเว้ย
เอ๊ะ โอ้ยไปเอาเบสมากูก็ได้
สุขสร้างนั่นมาก่อน
แล้วก็ได้ปลากินแล้วปลานี่
โอ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ ต้นบักขามนี่มันละหายากแต่กี้อยู่ ทางไปฝายสวนฉันนี่เต็มกระดอกกระเดือ
เป็นยังกระดอกกระเดีย
กระโพดโพดน่ะดิ โอ้ยอย่ามาถามสอบ
นี่
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
เป็นงานเปิ
ต้นกามปู
ด แล้วบอกคลิปก็ต้องไปอะไร
โอ้ยมันพูดตั้งแต่ แหมนกินมาตั้งนานแล้ว
คือ
<laughs> มันได้หมดแล้ว
ต้นมะขามจ๋า
เอาเลย มีบักกะทันนำด้วยสาว
แม่ว่า
โอ้ยนี่เหรอเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
นี่ ติดของแท้
โอ้ย
ดูขวามือสิ
โอ้ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเขามาเที่ยวกันเห็นไหมนะ มาจอดทำอะไรกันวะ ร้านอาหารเหรอ
แพะเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ทำไมเราไม่ดูไปดูสิ นี่เขากับหมิ่นบักท่านอยู่เนี่ย เอาแพคือมีหม่องเดียวสม
ผมว่ามีอะไรที่
เหรอ
เนี่ย
อุ้ยสวยจังเลย รถขายกาแฟนะพี่ได้วิวบรรยากาศ
มองแคมปิ้ง
ว้าว
เขามานอนเลยเหรอ
สร้างตะโมอูดยังใส่หมูนี่ หมา โอ้ยเรือจอดอย่างนี้เลยอะ ว้าวปลูกผักออร์แกนิก
ไปเรื่อย
นกอะไรอ่ะ
ๆต้นมะขามป้อมเยอะมาก
เขา
นะ
บ้านฉันเอิ้นว่าบักขามแปรเดะ ต้นบักขามแปรมันแปร
เนี่ยมะขามแปะ
มันแปรบ่แม่นบักขามป้อม
เป็นแม่นมะขามแปะกินกันบ้าง
แม่น โอ้ยดูเรือสิเนี่ยเรือหาปลานั่นเนี่ยใช่ไหม
เรือหาไก่ไป
อ๋อ สวนกระแสเลย ปลาอะไรวะแถวเนี้ย มันจะเป็นลักษณะปลาอะไร คุณน่ะ หาเสียงเรียกตั้งอยู่ พี่แถวนี้เขามีปลาอะไรพี่ ปลาน้ำจืดเหรอ เหมือนแม่น้ำโขงหรือเปล่า มันจะเป็นลักษณะปลาอะไร
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำจืดปลาด่าง
โอ้ยแต่ แนวใดบ่เว้าก็เว้า <sighs> โอ้โหกว้างใหญ่ไพศาล
อย่างที่เขาไปดักปลาซิวมาทำปลาแห้งขาย
ปลาซิว
ทำปลาแห้งเป็นแผ่นเป็นแผ่นกลมๆนี่เขาตากอยู่เนี่ยที่ตากเขาเนี่ย
ปลาซิวอ่าว ตี โอ้บ่ว่างหนีแน่
อีก400 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
น่า จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วหรือ
ปลาไปแล้วแต่เป็ดมา
พี่เอาไปไว้คันไหน
คันเขียว
อ้าว รถคันนี้ใส่งานเอาไปไว้คันเขียวไว้ไหน
นี่ร้านอาหาร นี่ถึงที่ถ่ายรูปแล้ว
เหรอ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นี่ นี่อาหารตามสั่ง
ว้าวอาหารตามสั่งอะไร
ร้านอาหารก็มีแค่นี้แหละโอ้หอมจังเลย นี่ของเธอกระท่อมบ้าน
ต้นตาลนี่นั่น
ร้าน บ้าน
ตลาดสด ไหนแกะ ไม่เห็นมีแกะสักตัว
แกะก็ผ่านมาแล้วไง
แพะก็ไม่ได้มี เอาแล้วเขา
ยังไงแกะ
ไปถ่ายรูปตรงไหนที่มันเห็นวิวอ่ะ
ยังไงแกะ
มันไม่ใช่หมาตัวนั้น โอ้ยเป็นยังนี่ไหมหมอสวยวิบปั๊มหลอด หยอดอะไรอ่ะปั๊มอย่างนี้ก็ยังเหลืออยู่
นี่เขาขายปลาแห้งไง
เออปลาซิวอ่าวว่ะ
มัน
อยู่ใส่หม่องแกะแพอยู่หม่องใด
เลยมาแล้วตรงที่เขาจอดดูไง
เอ้ามัน ไม่ใช่แล้วมันถ่ายรูปมันต้องเห็นวิวสิ
เขาไม่ได้ปล่อยออกมาเดิน
มันไม่ใช่ตรงนี้หรอก
ก็ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้น
ตรงนู้นมันไม่ได้ติดน้ำสักหน่อย
เขาไม่ได้ปล่อยออกมา แต่
คืออะไรอ่ะ ไม่ได้ปล่อยออกมาตรงไหนอ่ะ เขาต้องปล่อยออกมาตรงนี้เหรอ
ครับ
ข้าวอะไรอาหารตามสั่ง
โอ้ยอย่าเพิ่งพูด